งั้นเดี๋ยวพี่ขออัปเดตเรื่องกระแสข่าวเมื่อวานหน่อยที่ส่งตัวแทนไปเรื่องไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ
ที่มาที่ไปของอันนี้ที่ว่ามีตัวแทนไปไต่สวนละ
ครับก็เป็นคดีเนี่ยแหละครับผมที่ให้ตัวแทนไปแทนครับก็เป็นคดีหมิ่นประมาททั่วไปเนี่ยแหละครับผมก็มีหลายๆเคสเมื่อวานก็เป็นหนึ่งในเคสที่เราทำการฟ้องไปหลายเคสอยู่พอสมควรครับผมก็เข้ากระบวนการทางตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ทางตัวแทนเป็นคนไปทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
จริงๆมันรุนแรงขนาดไหนคะพี่พี
จริงๆพี่ว่ามันถามถึงความรุนแรงมันอาจจะไม่ได้โอเคมาเอฟเฟกต์แบบทำร้ายร่างกายพี่หรืออะไรอย่างงี้ครับผมแต่จริงๆมันคือ ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคือความ เสียใจมากกว่าครับผมความรู้สึกมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่คนเหล่านั้นพิมพ์มาคือมันไม่ใช่แค่ด่าว่าทอเราอย่างเดียวมันลามไปถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนรอบตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าในฐานะที่พี่เป็นลูกคนหนึ่งในฐานะที่พี่เป็นเพื่อนคนหนึ่งพี่ก็อยากจะออกมาปกป้องคนรอบตัวพี่เหมือนกันครับผม
เดี๋ยวความรู้สึก จริงๆทั้งหมดมันมีกี่เคสพีที่เราจะต้องฟ้องหรือว่านี่เป็นการรวมเคสฟ้องทีเดียวเลย
ไม่ครับอันนี้จะเป็นแยกเคสออกมาครับผมก็ที่จริงมันมีหลายเคสมากๆก็นี่ก็เป็นหนึ่งใน
ที่เคส
อาจจะประมาณ10เคสอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หลายๆเคส แต่ถ้าทั้ง10ถือว่าถ้าทั้ง10เคสพีจะฟ้องหมดทุกเคสไหมหรือว่าฟ้องเฉพาะเคสจำเป็น
ก็ ที่จริงพี่ว่าก็เคส by เคสแหละครับผมเคสไหนที่โอเคเราไม่ยอมกันเราก็โอเคดำเนินคดีตามกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปครับผมเคสไหนที่โอเคเราตกลงคุยกันได้ว่า
นะฮะ อ่าฮะ
โอเคคุณจะไม่ทำแล้วนะหรือว่าคุณจะอะไรอย่างงี้ก็
อ่า
โอเคครับผมก็ไม่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นครับ
ที่เจรจาไปมีเยอะไหม
จริงๆเราได้คุย ได้มีคุยเขาไหม
ก็มีครับมีเยอะพอสมควรครับผม
เขาว่ายังไงบ้างเวลาที่เขาคุยกับเราทีเขาแบบ
ที่ให้ ที่
ขอโทษเยอะอะไร
ที่เวลาเราให้อภัยเขาอะ
ครับจริงๆพี่ว่าคือถามว่าพี่โกรธเขาไหมพี่ไม่ได้โกรธเขานะครับแต่พี่แค่รู้สึกเสียใจมากกว่ากับสิ่งที่เขาทำแต่ว่าเราเวลาเราเจรจาเขาเนี่ยเวลาเราคุยกันเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาขอโทษเรามาเราก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเลยเราสิ่งเหล่านี้เราให้อภัยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะพูดเชิงประมาณว่าแบบ เขาทำไปโดยที่เขาอาจจะยัง รู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเป็นช่วงนั้นอาจจะเป็นแบบโอเค bad day ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ครับผมแต่พี่ว่าจริงๆตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวกันเลยเนาะหมายความว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือจะตั้งใจทำหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยพี่ว่าการที่เราใช้โซเชียลมีเดียตรงเนี้ยข้อดีมันมีเยอะมากแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นหนึ่งในข้อดีตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่ก็ฝากตรงนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วมันคือเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผม ถ้าคุณ เคารพเราเราก็อยากจะเคารพพวกคุณทุกคนเหมือนกันเหมือนได้แบบทุกๆคนนั่นแหละครับผม
เหมือนเราแบบฟ้องให้เป็นตัวอย่างใช่ไหมคะให้ดูว่าเป็นยังไง
ก็ไม่ถือกับเป็นตัวอย่างหรอกครับผมพี่ก็ทำดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้อะไรอย่างงี้ไปเนี่ยแหละครับ
แต่เราเคสเนี้ยเราฟ้องตีเป็นมูลค่าความเสียหายทางจิตใจเราประมาณเท่าไหร่อะพี่
ก็
สิ่งที่เรา
<laughs> ก็เคสนี้แหละครับ
เคสนี้ เยอะไหมเราตีเป็นมูลค่าความเสียหายทางจิตใจเยอะมากน้อยขนาดไหน พี่บีกระซิบกัน
ก็เสียใจเยอะเสียใจเยอะครับผมฟองพี่ว่าเงินไม่ได้เกี่ยวหรอกครับเงินสุดท้ายพี่ได้มาพี่ก็เอามาไปบริจาคทั้งหมดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือสัตว์พิการไม่ว่าจะช่วยเหลือแบบไถ่โคใช้ชีวิตโคกระบือไปอะไรตามโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพี่เอาเงินทั้งหมดที่ได้มาจากตรงเนี้ยหลังจากแบบหักค่าใช้จ่ายคือหักค่าทนายอะไรก็ตามอย่างเงี้ยแล้วอะพี่ก็ไปบริจาคให้หมดอยู่แล้วครับผมไม่คิดจะเก็บเงินจำนวนนี้พวกนี้ไว้หมดอยู่แล้วครับ
เออแต่ใจเยอะเออ เกี่ยวกับเออ เออ อย่างเคสนี้ศาลประทับมูลฟ้องเลยใช่ไหมทีที่เราไปไต่สวนเมื่อวาน
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมีไปคุย
เดี๋ยวมีต้องไปคุยอีกรอบหนึ่งครับผมแล้วก็
ยังมี
ยังไงพี่ว่าเดี๋ยวเราอัปเดตกันผ่านทางโซเชียลมีเดียของทาง PP Krit Entertainment ได้เลยครับ
แล้วมีโอกาสไปไกล่เกลี่ยไหมฮะตรงขั้นตอนไกล่เกลี่ยตรงต่อหน้าศาลหรืออะไรเงี้ย
ครับที่จริงก็มีครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยแหละครับผมก็อาจจะไปไกล่เกลี่ยกันต่อหน้าศาลครับผม
อืม
หลังจากนี้ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรแบบนี้อีกเราจะดำเนินการอีกไหมคะหรือว่า
ก็เรื่อยๆแหละครับผมหมายความว่าเราก็มีทีมหลังบ้านทีมทางบริษัทเราอยู่แล้วที่คอยเช็คคอมเมนต์อะไรต่างๆอยู่แล้วครับผมก็ถ้าสมมติมันเข้าข่ายว่าโอเคมันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยมันเป็นแบบว่าเรื่องที่กล่าวหาเราหรือว่าเป็นสุดท้ายมันกระทบคนรอบตัวพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะให้ทีมทางทีมจัดการทั้งหมดครับผม
อ่า
แปลว่าเราดำเนินคดีไปแล้วแต่ก็ยังมีเข้ามาอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็มีพี่ว่ามันมีเรื่อยๆแหละครับมันคงเป็นไปไม่ได้ที่แบบพี่จะบังคับให้ใครมาโอเคชอบเรารักในตัวเราได้ทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าโอเคเขาก็ต้องอยู่ในขอบเขตของเขาด้วยเราก็อยู่ในพื้นที่ของเราตรงนี้ครับผมก็อยากให้พื้นที่ตรงนี้มาแสดงมาให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าครับผมอย่ามาทำร้ายอะไรกันเลยครับ
ก็คือที่พีทนไม่ได้คือเหมือนกับว่าพาดพิงไปถึงคุณพ่อคุณ
ถึงคนอื่น
ใช่
แม่
คุณบุคคลที่สาม
ก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆจะเป็นแบบพาดพิงถึงตัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละครับผมที่กับครอบครัวพีอะไรเงี้ยที่พี่รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่โอเคจริงๆคือถ้าจะมาว่าพีคนเดียวอะไรเงี้ยพี่โอเคพี่พอจะรับได้เพราะอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงพี่รู้สึกว่าโอเคพี่ก็ไม่มาอยู่แล้วพี่ก็ไม่ได้เก็บสิ่งเหล่านี้มาใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมแต่พอมันไปถึงแบบคุณพ่อคุณแม่ด้วยมันไปถึงคนรอบตัวเพื่อนๆพี่ด้วยอะไรเงี้ยคนที่เรารักอะไรเงี้ยครับผมอยากให้ลองมองกลับกันบ้างว่าสุดท้ายถ้าสิ่งนี้มันเกิดกับคนที่คุณรักบ้างอะไรเงี้ย คุณจะตัวคุณเองคุณจะรู้สึกยังไงครับ
อย่างการไกล่เกลี่ยเนี่ยมัน case by case ไหมคะหรือว่าบางอันก็คือยอมไม่ได้เลย
ก็เคส by เคสเนี่ยแหละครับผมแล้วแต่คนว่าบางคนก็ไม่ยอมบางคนก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้คือไม่ได้อยู่ที่ตัวพีด้วยนะครับหมายถึงอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับผม
สิ่งที่พี่อยากให้เขาตระหนักรู้ในเรื่องเนี้ยเกี่ยวกับสิ่งที่เราฟ้องอะคืออะไร
อย่างที่พี่พูดเลยครับมันคือเรื่องของการให้เกียรติพี่ว่าตรงนี้คือจบเลยหมายความว่าถ้าเราให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ต้องในฐานะคนเพื่อนร่วมงานหรือในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอย่างเงี้ยครับผมที่เราควรจะมาเจอกันด้วยมูดที่ดีเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันอยู่แล้วไม่ว่าพี่เขาจะทำงานอะไรเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ขอให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้พร้อมๆไปด้วยกันครับผม
มีเคสที่ไม่ยอมหรือว่าปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
เคสที่ไม่ยอมหรือปฏิเสธนะครับก็จะเป็นเคสเนี้ยแหละครับผมที่ไปทางขึ้นศาลเนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวจะมีการไกล่เกลี่ยกันอีกรอบหนึ่งครับผม
ทุกวันนี้จิตใจแข็งแกร่งมากแค่ไหนคะพี่เราเองแบบ
กิน CP โบโลน่าก็จิตจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่
ความแซ่บมันช่วยได้ใช่ไหม
ความแซ่บมันความเผ็ดมันก็ช่วยเราได้อะบางทีอะไรเงี้ยเราจะลืมเรื่องร้ายๆ
โอเคนะโอเคแล้ว
ครับขอบคุณครับ
มีพรุ่งนี้อีกไว้พรุ่งนี้บ้าง
ลืมเรื่องร้ายๆ
ไว้พรุ่งนี้บ้าง